เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา ณ อาคารเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง และประธานอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดเขียนเขตพระอารามหลวง คุณสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์และคุณองค์อาจธรรมนิธา กรรมการเลขานุการชมรม ร่วมกันมอบเงิน 100,000 บาทให้กับคุณณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายแพทย์อภิชนจีนเสวก รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุม และคณะ เพื่อสมทบทุนสนับสนุนการดำเนินงานนะคะของศูนย์อำนวยการเฝ้าระวังและประสานงานสถานการณ์โควิด-19 ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ในโอกาสเดียวกันนี้นะคะ ทางคณะก็ยังได้ร่วมกันมอบชุดอาหารโฮมเมดอิตาเลียนของร้านมาดามอร่อยเรือนรังสิตนะคะ ศูนย์การค้าตลาดรังสิตเพื่อส่งกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย และสำหรับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฝ้าระวังและศูนย์ประสานงานสถานการณ์โควิด-19 ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานี หมายเลขโทรศัพท์ 021475622 มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดปทุมธานีที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนนะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โดยดำเนินงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคีเครือข่ายจำนวน 8 คู่สาย เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อให้เข้าสู่ระบบการดูแลรักษาโดยเร็ว โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ เรียกว่าเป็นการมอบกำลังใจสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้นี่คลี่คลายไปได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ